สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ตรงกับวันที่ 3 เดือน 8 2563 นะครับ เวลาบ่ายหนึ่งนะครับ หรือว่า 13 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยนะฮะ มีเรื่องราวอะไรมาพูดถึงกันบ้างนะครับ ณ เวลานี้ มีการอัปเดตเท่านี้นะครับ ต้องชี้แจงกันไว้ก่อนนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมในคลิปถัดไปนะครับ เรื่องแรกนะครับทัพนักเตะก็เริ่มที่จะมีการกลับมาฝึกซ้อมตามปกติแล้วนะครับ เพื่อเตรียมการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกที่ต้องแข่งขันให้เสร็จสิ้นนะครับ ก็ มีในส่วนของทัพนักเตะชุดหลักของเรานะครับ อย่างบรูโน่นะฮะเฟร็ดนะครับ เมสันกรีนวูดแม็กไวร์นะฮะ แรดฟอร์ดอะไรประมาณนั้นครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะฮะ ซึ่งจริงๆ โซชาให้นักเตะเนี่ยไปพักร้อน 1 สัปดาห์เต็มๆแล้วนะครับ ไม่ได้แบบว่ามาซ้อมแบบต่อเนื่องนะ ก็คือให้เวลาพักไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ มีการเรียกตัวมาฝึกซ้อมตามปกติอีกครั้งนะครับนะ เพื่อจัดแจงโปรแกรมยูโรปาลีกนะฮะ ให้มันจบสิ้นกันไปนะครับ ทีนี้ก็รอดูนะครับว่าใครจะพร้อมบ้าง ใครจะมีปัญหาบ้างนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปเนี่ยเป็นในเรื่องราวของกาเบรียล มากาเยสนะฮะแนวรับของสโมสรลิวส์นะฮะ ซึ่งล่าสุดมีการอัปเดตจากโมฮัมเหม็ดบูฮามซี่นะครับซึ่งเป็นนักข่าว tier 1จาก IMC นะครับ tier 1จากฝั่งสื่อฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าตอนนี้ การที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับกาเบรียลเนี่ย คือเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนดำเนินการเกี่ยวกับการเจรจาโดยตรงเองเลยนะครับ เอ็ดวูดเวิร์ดได้มีการเข้าไปพูดคุยกับตัวแทนของแนวรับชาวบราซิลรายนี้แล้วนะครับ เพื่อถามถึงโอกาสการย้ายของแนวรับรายนี้ มาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ทางบูฮัมซี่เนี่ยนักข่าวคนนี้ tier หนึ่งคนนี้เขาบอกว่านอกจาก เอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยมีการมาพูดคุยกับเอเย่นแล้วเนี่ยยังมีทีมอย่างเอเวอร์ตันนาโปลีก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน และดีไม่ดีเนี่ยเปแอสเชก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่กำลังพิจารณาในเรื่องของการคว้าตัวกราเบียนอีกเช่นเดียวกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นดีลที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คือด้วยราคาด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ย30 ล้านยูโรเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอน นะครับ ด้วยวัย 22 ปีเนี่ยใช้ได้อีกแบบยาวๆ มันก็เลยทำให้หลายๆทีม หลักๆเนี่ย4ทีมก็ให้ความสนใจ แบบต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าหลายๆสื่อยกว่าน่าจะเป็นแมนยูไม่ก็นาโปลีนะครับณเวลานี้ ก็ติดตามมันดูนะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับก็ มี2กระแสด้วยกันนะครับมากันที่กระแสแรกกันก่อนมีการเล่นข่าวมาจากสปอร์ตบิลนะฮะ สปอร์ตบิลเนี่ยได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยเตรียมใช้ ออปชั่นที่แตกต่าง กันออกไปจากเมื่อก่อนนะครับ รอบแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นการยื่นข้อเสนอจำนวนเงินเต็มนะครับนะแต่ว่ารอบนี้ แมนยูยินดีจ่ายในราคา120ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็น3งวด งวดแรกนะครับก็จ่ายประมาณ70ล้านยูโรนะครับให้กับทางดอร์ทมุนด์ ส่วนงวดที่2เนี่ย จะจ่ายประมาณ30ล้านยูโรนะครับ แล้วก็งวดสุดท้ายประมาณ20ล้านยูโร ภายในระยะเวลา 2-3 ปีต่อจากนี้นะครับนั่นคือ การเล่นในเรื่องของข้อเสนอของทางแมนยูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปจ่ายโป้งเดียวในราคา120ล้านยูโรเต็มๆเนี่ยแมนยูไม่สามารถจัดแจงมูลค่าเม็ดเงินนั้นไหวได้ นะครับแล้วก็เราทราบกันดีว่าแมนยูก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเงินพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีการแบ่งจ่ายนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันอีกรอบเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขายังชัดเจนว่าต้องมาก้อนเงินเต็มๆ120ล้านยูโรเท่านั้นนะครับนี่คือกระแสแรก ส่วนกระแสที่2นะครับก็เป็นเรื่องราว ที่มีการเล่นข่าวมาจาก MEN นะครับ MEN เป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ MEN บอกว่าแมนยูเนี่ยไม่สนใจที่จะทำตามกำหนดเส้นตายของดอร์ทมุนด์นะฮะที่วางกันเอาไว้ก็คือวันที่10เดือนนี้นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยวางเอาไว้เพราะว่าเขาต้องการเตรียมทีมเพื่อใช้ในช่วง pre-season นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ซานโชต้องมาก่อนวันที่10สิงหาคม ดีลต้องเสร็จสิ้นนะครับในราคา120ล้านยูโรนั่นแหละนะฮะ แต่ทีนี้นะครับแมนยูก็รู้สึกว่า ไม่อยากรีบร้อนนะครับที่จะยื่นข้อเสนอในจำนวนเงินนั้นนะครับ แล้วก็แมนยูคิดว่า ราคาของจาดอนซานโชจริงๆเนี่ยมันควรอยู่ที่ราคา60ล้านปอนด์ บวกกับโบนัสอีกจำนวนเงินหนึ่งนะครับ นะนั่นคือสิ่งที่มุมมองของทางแมนยูมองนะว่าราคาจริงๆเนี่ยควรอยู่60ล้านปอนด์บวกกับออปชั่น นะครับแล้วก็บวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่ ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยมีราคานักเตะลดลงเพราะว่าโควิด -19 เล่นงาน นะฮะแต่ว่าดอร์ทมุนด์เขาไม่ได้มองอย่างนั้นไงดอร์ทมุนด์เขายังเชื่อว่าราคาของซานโชเนี่ยยังไงก็ต้องมาในราคา100กว่าล้านอ่ะแต่แมนยูบอกว่าเฮ้ยจริงๆ60ล้านเท่านั้นเองนะครับก็ยังเป็น เรื่องราวที่ยังไม่ชัดเจนกันณเวลานี้ครับนี่คือ2กระแสในเรื่องของจาดอนซานโช แล้วก็กระแสต่อไปนะครับ เป็นเรื่องราวของ Daily Express นะฮะสื่ออังกฤษ ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยพร้อมปล่อยซานเชสออกจากทีมในราคาอยู่ที่15ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดทีมไหนให้ความสนใจซึ่งตอนนี้ อินเตอร์มิลานกำลังพยายามอยู่แต่ดีลมันก็ดูเหมือนจะนิ่งไปเพราะว่าอินเตอร์เองก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินก็คือค่าตัวส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยซานเชสครับที่ซานเชสเนี่ยมีการเรียกร้องค่าเหนื่อยระดับสูงเกินไป นะฮะที่แบบ รับกับแมนยูอยู่ประมาณ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดย้ายไปอินเตอร์มิลานเนี่ยซานเชสต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับ ทำให้ดีลเนี้ย ในเรื่องของการที่ซานเชสจะไปอินเตอร์มิลานเนี่ยมันก็ไม่ใช่เส้นทางเดียว นะแมนยูก็พร้อมเปิดโอกาสให้อีกหลายๆเส้นทางที่หลายๆทีมให้ความสนใจด้วยนะครับก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะย้ายนะครับ ส่วนข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมาจากสื่ออย่างอาร์ตครับสื่อดังของสเปนนะครับ มีการลาก Manchester United เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อาร์ตเนี่ยมีการเล่นข่าวออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยตกเป็นข่าวพร้อมเปิดศึกกับ Real Madrid ในการล่าตัวเบอร์นัว บาเดียชิเร่นะครับซึ่งเป็นแนวรับดาวรุ่งของทางโมนาโกนะครับ สำหรับบาเดียชิเร่เนี่ยมีความสูงอยู่ที่6 ฟุต 4 นิ้วเลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงมาก แล้วก็ได้รับฉายาว่าเป็น new ราฟาเอล วารานด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปมากมายนะครับ รวมทั้งนี่แหละ2ทีมหลักก็คือแมนยูแล้วก็เรอัล มาดริดนะครับแต่ว่าข่าวส่วนใหญ่เนี่ยมันเทไปที่ทางเรอัล มาดริดมากกว่าส่วนแมนยูเนี่ยก็ มีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสที่แมนยูจะเข้ามาเจรจา ตามรายงานจากอาร์ตนะครับก็เป็นข่าว gossip กันไป ในเรื่องของค่าตัวเนี่ยนะครับว่ากันว่าไม่น่าจะเกิน30ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเจมส์การ์เนอร์ครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเรานะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีข่าวรายงานกันออกมานะครับว่า แมนยูเนี่ยเตรียมปล่อยเจมส์การ์เนอร์นะครับกองกลางดาวรุ่งไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติม ในช่วงซีซั่นหน้านะครับโดยตอนนี้ก็มีทีมอย่างสวอนซีซิตี้นะครับที่ให้ความสนใจแบบจริงจัง นะครับแล้วก็เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะรวมทั้งบอร์นมัธนะครับทีมที่เพิ่งตกชั้นไปก็ให้ความสนใจด้วยนะครับก็คือมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เจมส์การ์เนอร์น่าจะโดนปล่อยนะครับเพราะว่าข่าวมันก็เล่นมาหลายครั้งแล้วนะครับ ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของเบอร์ดาเดสกี้นะครับมีการรายงานจากกันโชเมกาโต้นะครับเป็นข่าว gossip กันนะครับ เขาบอกว่ายูเว่เนี่ยก็ร่วมให้ความสนใจคริส สมอลลิงอยู่นะครับ แต่ว่ายูเว่เนี่ยมองว่าราคาของคริส สมอลลิงเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับในมุมมองของเขานะฮะประมาณ18ล้านปอนด์นะครับ ทีนี้ยูเว่เนี่ยก็ เหมือนกับไม่ต้องการจ่ายเงินสดอะเพียงแต่ว่าอยากเอานักเตะภายในทีมเนี่ย เข้าไปเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับโดยที่ไม่มีการใช้เงินสดแม้แต่เม็ดเงินเดียวนะครับแล้วก็จิ้มไปที่เบอร์ดาเดสกี้ให้แมนยูไว้พิจารณานะครับว่าแมนยูสนใจไหมริมเส้นวัย 26 ปีเนี่ยแนวรุกวัย 26 ปีเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะอาจจะเป็นแผนแบบว่าแผนสำรองของทางแมนยูก็ได้ถ้าเกิดพลาดจาดอนซานโช ก็อาจจะหันมาให้ความสนใจเบอร์ดาเดสกี้แลกกับคริส สมอลลิงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับ ก็รอติดตามมาดูนะครับอันนี้ยังเป็นข่าว gossip กันอยู่นะฮะ นะก็เรื่องราวของคริส สมอลลิงเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่านักเตะมีโอกาสย้ายออกจากทีมเนี่ยค่อนข้างสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมันก็เลยทำให้ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในลีกอิตาลีทั้งยูเว่โรม่านาโปลีเอซีมิลานอินเตอร์มิลานด้วยนะครับก็ ฝั่งอินเตอร์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเอามิลานสกิเนียนะครับมาแลกเปลี่ยนกับซานเชสกับคริสมอลลิงกันไปตามข่าว gossip กันออกมา ส่วนฝั่งยูเว่ก็อย่างที่เราได้เห็นครับเบอร์ดาเดสกี้ แลกกับคริสมอลลิงนะครับแล้วก็มีอีกหลายดีลที่เขาเตรียมยื่นกันเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าสมอลลิงไปอยู่กับลีกอิตาลีเนี่ยทำผลงานได้ดีครับก็ได้รับความชมด้วยแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมด้วยนะครับอย่างที่ว่ากันมานั่นแหละ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ